สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง BK RACING นะครับ วันนี้ผมจะมา ตอบคำถามนะครับว่า Click 125i แปลงโชคคู่ยังไงนะครับ แล้วอุปกรณ์การทำ ค่าอุปกรณ์ทั้งหมดราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายอย่างละเอียดนะครับ เรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกก็ดูที่อาร์มนะครับ เราต้องเปลี่ยนอาร์มด้วยนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้ อาร์ม PCX มันจะมี จุดยึดโช้คข้างล่างนะครับ อาร์ม PCX ที่ผมใช้นะครับ เป็น 2014 ถึง 2017 นะครับ ปีนะครับ มันจะหาท่อได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะใส่กระท่อ PCX ก็ได้หรือคลิกก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นตัว 2014 ถึง 2017 เหมือนกันนะครับ ถึงจะใส่ได้ ปีไหนก็ได้ครับ 2014 ถึง 2017 นะครับ มันจะใส่กับอาร์มตัวนี้ได้ อาร์มก็ราคาประมาณ 700 นะครับ มือ 2 มือ 1 ก็1,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนท่อผมก็ใช้ท่อ เป็นของ PCX นะครับ ผ่าหมกกึ่งเปิดนะครับ ราคา 900 บาทนะครับ ส่วนโช้คนะครับก็ ของที่ต้องมีก็มีอาร์ม มีท่อ มีโช้คนะครับ โช้คผมใช้เป็นโช้คเดิมนูโวนะครับ ของไวเดสราคา 700 บาทใน Lazada นะครับ ของแท้เบิกศูนย์นะครับ แล้วก็วิธีการทำนะครับ ก็ใส่อาร์ม PCX ท่อ PCX นะครับ แล้วก็ วิธียึดโช้คข้างบนนะครับ เราต้องเจาะโค้งนะครับ เจาะโค้งไปแล้วก็เอาน็อตยึดนะครับ ยึดหูด้านบนนะครับ แล้วก็ต้องทุบถังน้ำมันหลบด้วยนะครับ ถ้าไม่ทุบโช้คจะติดนะครับ ถ้าโช้คติดมันก็ใส่ไม่ได้ครับ ประมาณครึ่งกำปั้นนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ปาดชิ้นดำนะครับ แล้วก็ยึดด้านบนเลย เนี่ยครับวิธีการทำเองก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าจ้างช่างทำนะครับ ก็ราคาประมาณ 500 นะครับ ไม่รวมค่าของ ของต้องซื้อเองนะครับ แล้ว ที่ต้องระวังนะครับ เวลาแปลงโช้คคู่เราต้องวัดฝั่งตรงข้ามนะครับ โช้คฝั่งตรงข้ามมาว่ามัน ตำแหน่งเดียวกันไหม โช้คมันจะได้ balance กันนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันนะครับ วิธีแปลงโช้ค การแปลงโช้คคู่นะครับ คือเวลาแปลงเสร็จแล้วอะ ผมทีแรกผมใส่ล้อ 14 นะครับ ทีนี้ ใส่ล้อ 17 นะครับ ขอบ 17 ทีนี้ผมกลับมาใส่ ล้อแม็กนะครับ มันจะสังเกตได้ว่า ยางมันจะกินทั้งสองฝั่งนะครับ ปกติถ้าโช้คเดียวอ่ะ มันจะกินฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ แต่พอแปลงโช้คคู่แล้วฝั่งขวามันก็จะได้ใช้งานมากขึ้นนะครับ มันจะเทโค้งเทอะไรมันก็จะเทได้มากขึ้น มันทำให้ยางมันกินเท่ากันนะครับ ก็อันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับ แล้วก็ บรรทุกของได้เยอะกว่าเดิมนะครับ รับน้ำหนักได้เยอะกว่าเดิม นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูวิธีแปลง วิธีโหลดโชคหน้าด้วยก็ได้ครับ โหลดโชคหน้านะครับ จริงๆอ่ะ กล่อง เดี๋ยวผมเอียงกล้องแป๊บนึง กล่องตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ต่ำเราต้องงัดมันขึ้นไปนะครับเพราะว่าที่ต้องงัดเวลาเราโหลดโชคอะ โชคมันจะไม่ติดกล่องครับปกติมันจะติดหันและติดกล่องแต่นี่มันไม่ติดเพราะว่าผม งัดกล่องขึ้นไปแล้ว ถ้าเราอยากโหลดมากเราก็ต้องงัดกล่องขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มันต้องตัดบังโคลนด้วยนะครับไม่งั้น มันขูดนะครับเนี่ยบังโคลนตัวเนี้ยผมตัดออกเป็นสี่เหลี่ยม ขอโทษนะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยครับ ตัดออกนะครับ มันจะได้ไม่ติด เพราะว่าไม่งั้นเวลาขึ้นลูกระนาดมันจะขูดนะครับ โอเคครับแล้วก็ มีคนถามว่า regulate ผมใช้งานได้จริงไหม ผมติดสวยงามไม่เฉยนะครับแค่เจาะติดเฉยๆไม่ได้ใช้งานจริงนะครับเพราะว่ากลัวมันรวนแล้ว มันจะทำให้อย่างอื่นมีปัญหาด้วย ครับผม ก็ วันนี้ก็แค่นี้นะครับผมจะมา บอกวิธีการทำโชคคู่เฉยๆส่วนถ้าใครนึกไม่ออกก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งรูปไว้ตอนท้ายคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันต้องเจาะแบบไหน ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไปให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้ก็ ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ นี่ครับแปลงโชคคู่ โอเคครับถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพิ่งทำช่องใหม่ โอเคครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับ
Coming like a Hellcat.